เกี่ยวกับผลการหารือระหว่าง เจ้าหน้าที่ระดับสูงของ2ประเทศมหาอำนาจนั่นก็คือสหรัฐอเมริกากับรัสเซียโดยมีคนกลางที่เป็นเจ้าภาพแล้วก็ช่วยเจรจาด้วยคือประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับแล้วตัวแทนของสหรัฐกับตัวแทนของรัสเซียก็สมน้ำสมเนื้อกันเลยครับคือต่างเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศด้วยกันทั้งคู่ฝั่งของสหรัฐก็ส่งมาโก รูบิโอขณะที่ฝั่งของรัสเซียก็ส่งเซอร์เกย์ ลาฟรอฟครับแล้วท้ายที่สุดครับสหรัฐกับรัสเซียนั้นเห็นชอบเบื้องต้นนะครับเรื่องของกรอบในการเจรจาใน4ประเด็นแล้ว4ประเด็นนี้เนี่ยแทบจะมองคาดการต่อไปได้เลยครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่ทีนี้ขอพาไปดูเหตุผลนิดนึงก่อนว่าทำไมในการหารือกันในครั้งนี้เนี่ยทางด้านของสหรัฐกับรัสเซียจึงหารือกันเพียงแค่2ประเทศเท่านั้นไม่ได้มีการให้เจ้าหน้าที่ของยูเครนไม่ได้มีการให้เจ้าหน้าที่ของยุโรปมาร่วมในการเจรจาด้วยภาษาไทยของเราก็คือเดี๋ยวมากคนมากความแล้วสุดท้ายจะไม่สามารถตกลงอะไรกันได้เลยเพราะเงื่อนไขแต่ละคนก็สูงเหลือเกินเพราะฉะนั้นเลยเจรจากันระหว่างสหรัฐกับรัสเซียก่อนแต่เชื่อได้ว่าในวงต่อๆไปที่จะมีการหารือกันต่อเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องไปคุยกันต่อเลยว่าข้อตกลงแบบนี้ยูเครนว่ายังไงรับได้ไหมข้อตกลงแบบนี้ยุโรปว่ายังไงเพราะก็ต้องไม่ลืมว่าคนที่อยู่ใกล้สุดแน่นอนว่าเป็นคู่ขัดแย้งโดยตรงก็คือยูเครนรวมถึงประเทศเพื่อนบ้านในยุโรปซึ่งเขาก็เป็นสมาชิกของนาโต้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้ในรายละเอียดคุณผู้ชมฮะสำหรับ4ข้อนะครับที่ทั้งรัสเซียกับทั้งสหรัฐอเมริกาเห็นชอบด้วยกันมาเนี่ยหลักๆจะเป็นการตั้งคณะทำงานในระดับสูงที่จะมีการพูดคุยแล้วก็หารือกันต่อไปรวมถึงความพยายามครับที่จากวงของระดับรัฐมนตรีต่างประเทศแล้วเดี๋ยวก็จะมีคณะทำงานมาดูในรายละเอียดสรุปข้อตกลงในประเด็นต่างๆแล้วจากนั้นสิ่งที่จะทำให้ข้อตกลงเป็นผลได้คือระดับผู้นำประเทศครับ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐยังบอกเลยนะครับว่าเขาน่าจะมีโอกาสได้หารือกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียคือภายในเดือนนี้เลยครับดังนั้นจับตาดูให้ดีครับระดับรัฐมนตรี2ประเทศหารือกันเสร็จคิวต่อไปประธานาธิบดีของ2ประเทศสหรัฐกับรัสเซียก็น่าจะหารือกันต่อแล้วข้อตกลงนั้นเนี่ยจะมีน้ำหนักเป็นอย่างมากเพราะ2ชาติมหาอำนาจเห็นด้วยไปแล้วก็คงจะต้องไปกดดันกันต่อแหละระหว่างทางด้านของยูเครนกับยุโรปแต่ทีนี้ในรายละเอียดข้อตกลง4ข้อที่สหรัฐกับรัสเซียก็เห็นด้วยเนี่ยมีอยู่ข้อหนึ่งอันนี้น่าสนใจมากฮะเป็นข้อที่3ที่มีการระบุเอาไว้ว่าเริ่มหารือความร่วมมือทางภูมิรัฐศาสตร์และเศรษฐกิจในอนาคตถ้ายังจำกันได้เนี่ยนะครับคือภายหลังจากรัสเซียเขาเริ่มเปิดปฏิบัติการทางการทหาร 24 กุมภาพันธ์ 65 ซึ่งอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้จะครบ 3 ปีเต็มในปี 68 อยู่แล้วเนี่ย จากนั้นชาติตะวันตกทั้งยุโรปจับมือกับสหรัฐอเมริกาทำการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่กับรัสเซียทันที แล้วการคว่ำบาตรที่ว่านี้ไม่ได้จบแค่รอบเดียวด้วย มีอีกหลายรอบที่ตามมา แล้วขยายวงกว้างทั้งในระดับองค์กรบริษัทตลอดจนบุคคลที่มีความเกี่ยวข้องกับรัสเซีย แล้วนี่ยังไม่นับเม็ดเงินมหาศาลที่ชาติตะวันตกทำการแช่แข็งฟรีซเงินของทางรัสเซียเอาไว้ด้วย แล้วบางส่วนก็มีการเสนอให้นำเงินของรัสเซียที่ถูกแช่แข็งเอาไว้เนี่ยมาทำการบูรณะฟื้นฟูยูเครน ซึ่งเดี๋ยวการบูรณะก็เชื่อได้ว่าก็จะต้องมีการพูดคุยตกลงกันในข้อตกลงเบื้องต้นอย่างแน่นอน แต่เรื่องความร่วมมือทางเศรษฐกิจอันนี้เนี่ยแหละครับ มีโอกาสสูงมากๆเลยครับที่ในอนาคต จากการที่สหรัฐอเมริกาเคยคว่ำบาตรรัสเซียเนี่ยอาจจะค่อยๆผ่อนปรนเรื่องของมาตรการการคว่ำบาตรรัสเซียลงทีละเล็กทีละน้อยไปเรื่อยๆฮะเหตุผลเป็นเพราะว่าอะไร ถ้ายังจำกันได้ก่อนหน้านี้โดนัลด์ทรัมป์เขายังเคยพูดเอาไว้เลยครับว่า คืออยากจะให้รัสเซียเนี่ยกลับมาอยู่ในกลุ่ม G7 ประเทศอุตสาหกรรมชั้นนำ7ประเทศ ที่ครั้งหนึ่งของเดิมเขาไม่ได้เป็น G7 นะครับเขาเป็นเลขมงคลเลยคือ G8 ฮะแต่ปรากฏพอรัสเซียได้มีการผนวกแหลมไครเมียเข้าไปเมื่อปีพ.ศ. 2557 จากนั้นกลุ่มประเทศ G7 เนี่ยเขาก็เลยผลักรัสเซียออกมาจาก G8 ก็เลยเหลือเป็น G7 ล่าสุดสหรัฐอยากจะให้รัสเซียกลับเข้ามาแล้วกลายเป็น G8 เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นดูท่าทีโดนัลด์ทรัมป์ณเวลานี้ค่อนข้างสูงมากที่สหรัฐน่าจะเริ่มผ่อนคลายหรือว่าลดระดับของการคว่ำบาตรกับรัสเซียลงได้ในยุคของทรัมป์ 2.0 แล้วอาจถึงขั้นกลับมาค้าขายกันได้ด้วยนะครับ และเดี๋ยวจับตาดูต่อด้วยครับ เพราะว่าทางด้านของรัสเซียเองเนี่ยเขาก็ขายพลังงาน แล้วสหรัฐอเมริกายุคของทรัมป์เขาก็มีเป้าหมายในการขายพลังงานเหมือนกัน แล้วหนึ่งในการคว่ำบาตรที่ค่อนข้างรุนแรงมากๆ แล้วกระทบต่อรัสเซียเยอะ นั่นก็คือการตัดรัสเซียออกไปจากระบบการชำระเงินระหว่างประเทศที่เรียกว่า SWIFT ครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้เห็นความเคลื่อนไหวของกลุ่ม BRICS ที่นำโดยจีนที่นำโดยรัสเซียที่นำโดยอินเดีย บราซิล แอฟริกาใต้ ก่อนหน้านี้ก็มีความพยายามในการสร้างระบบการชำระเงินขึ้นมาเนี่ยตรงส่วนนี้เองมีโอกาสขนาดไหนที่รัสเซียจะกลับมาอยู่ในระบบ SWIFT ได้อีกครั้งหนึ่ง เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากนะครับ แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นความเคลื่อนไหวของฝั่งยุโรปบ้าง คือในเมื่อยุโรปไม่ได้เข้าร่วมการเจรจาระหว่างรัสเซียกับสหรัฐอเมริกา ประธานาธิบดีของฝรั่งเศสเอ็มมานูเอล มาครงก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนะครับเรียกประชุมฉุกเฉินกับบรรดาผู้นำของยุโรปทันทีแต่ปรากฏไม่ได้ข้อสรุปจากการหารือกันเพราะในกลุ่มยุโรปเองก็ไม่ได้เป็นเอกภาพมากนักคือบางฝ่ายมองอย่างนี้อีกฝ่ายมองอย่างหนึ่งอาจจะมีประเทศยักษ์ใหญ่อย่างทางอังกฤษหรือแม้กระทั่งทางด้านของฝรั่งเศสอยากจะให้จัดส่งทหารของยุโรปเนี่ยเข้าไปอยู่ในยูเครนด้วยแต่นายกของเยอรมนีไม่เห็นด้วยแล้วประเด็นเรื่องของกองกำลังสันติภาพที่จะไปดูแลความสงบเรียบร้อยความมั่นคงในยูเครนเนี่ยต้องจับตาดูให้ดีๆครับเพราะจะเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ต้องมีการตกผลึกให้ได้เหมือนกันเนื่องจากรัสเซียก็มองว่าคือถ้าเกิดถึงขนาดนาโต้ส่งกองกำลังเข้ามาเนี่ยรัสเซียเขาก็ไม่ไว้เนื้อเชื่อใจเหมือนกันแต่ทีนี้ยูเครนจะรู้สึกปลอดภัยได้อย่างไรถ้าไม่มีกองกำลังของฝ่ายตะวันตกมาเลยไม่ว่าจะเป็นการมาในนามของกองกำลังสันติภาพของนาโต้หรือจะเป็นกองกำลังสันติภาพในนามของยุโรปหรือต้องเป็นการผสมกลมกลืนกันรูปแบบไหนของกองกำลังสันติภาพที่จะเป็นทหารจากนานาชาติเข้ามาดูแลความสงบเรียบร้อยของทางประเทศยูเครนในช่วงของการเปลี่ยนผ่านครั้งนี้แล้วนี่ยังไม่นับอีกนะครับเกี่ยวกับอีกหนึ่งกระแสเหมือนกันว่าการเมืองภายในยูเครนเองนี่แหละเพราะอย่าลืมว่าจริงๆเนี่ยยูเครนเขาต้องมีการเลือกตั้งก่อนหน้านี้ไปนานแล้วเพราะว่าเซเลนสกี้เนี่ยเขาครบวาระไปแต่อยู่ในภาวะฉุกเฉินอยู่ในภาวะสงครามเซเลนสกี้ก็ยังคงเป็นผู้นำของยูเครนมาอย่างต่อเนื่องท่ามกลางรัสเซียเองที่มีการระบุว่าอยากจะให้มีการเลือกตั้งในยูเครนซะด้วยซ้ำอันนี้เองก็จะไปเกี่ยวข้องทั้งการเมืองระหว่างประเทศแล้วก็การเมืองภายในประเทศด้วยช่วงนี้กระพริบตาไม่ได้เลยครับกำลังจะครบ3ปีเต็มสงครามระหว่างรัสเซียยูเครนในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 68 นี้แล้วดีไม่ดีวันนั้นเนี่ยอาจจะมีความคืบหน้าไหมอาจจะมีการหารือพบปะกันตัวเป็นๆไหมระหว่างโดนัลด์ทรัมป์กับวลาดิเมียร์ปูตินน่าสนใจมากแล้วยังไม่นับว่ามีความพยายามจะให้จีนเนี่ยอาจจะมาร่วมในความพยายามเพื่อจะฟื้นฟูยูเครนด้วยซึ่งแน่นอนครับสหรัฐอเมริกาเดินหน้าแบบนี้เนี่ยนอกจากเขาจะสามารถทำให้คู่ขัดแย้งอาจจะมาตกลงกันได้แล้ววันนี้ผมก็ได้สอบถามอาจารย์สมภพมานะรังสรรค์เหมือนกันนะคืออเมริกาด้านหนึ่งอาจจะมีข้อตกลงยื่นหมูยื่นแมวกับยูเครนเอาสินแร่หายากมาเอา rare earth มาแต่ทีนี้เองประเด็นที่ทางโดนัลด์ทรัมป์กำลังเคลื่อนไหวณเวลานี้ร่วมกับฝ่ายบริหารของทรัมป์เนี่ยมันจะไปมีผลโดยตรงต่อการเมืองภายในประเทศของสหรัฐอเมริกาเองนะครับ ด้วยความที่สงครามครั้งนี้เนี่ยปะทุขึ้นมาในยุคของอดีตประธานาธิบดีโจไบเดนจากพรรคเดโมแครตเพราะฉะนั้นทรัมป์ต้องการทำให้คนทั่วโลกและคนอเมริกาเห็นว่าเขาเป็นผู้รักษาสันติภาพนะเขาสามารถนำความสงบกลับมาสู่โลกใบนี้ได้แล้วขณะเดียวกันถ้าเกิดเขาทำสำเร็จจะเป็นการไปบั่นทอนคะแนนความนิยมของพรรคเดโมแครตแล้วก็ไปดันหรือว่าไปเพิ่มคะแนนความนิยมของพรรครีพับลิกันของเขาขึ้นมาได้ด้วยเพราะฉะนั้นนี่ก็เลยกลายเป็นการบ้านใหญ่ของทรัมป์เรียกได้ว่าทรัมป์จะสามารถยิงปืนนัดเดียวได้นกตั้งไม่รู้กี่ตัวครับได้หน้ากับต่างประเทศได้ความเป็นพี่ใหญ่กลับคืนมาแถมมันได้คะแนนความนิยมภายในประเทศอีกต่างหากแล้วอาจารย์สมภพก็มองด้วยนะว่าคือทรัมป์โดยสหรัฐอเมริกาสุดท้ายแล้วคงไม่ถึงขั้นทิ้งนาโต้แน่นอนฮะแต่ก็นั่นแหละเรียกร้องกดดันบรรดาประเทศสมาชิกของนาโต้ต้องเพิ่มเรื่องของการเพิ่มงบประมาณด้านการกลาโหมและการทหารก็ดูซิว่าถ้าเกิดเพิ่มขึ้นมาปุ๊บจะมีการสั่งซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์อะไรจากสหรัฐอเมริกาหรือไม่นะครับเพราะในยุคของทรัมป์อะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ามีการเจรจาแล้วประโยชน์นั้นตกอยู่กับสหรัฐอเมริกาครับ